รักษาภาพลักษณ์
คือมันเป็นระบบของวิบากทางทิฏฐิก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละถ้ามันเป็นวิบากทางทิฏฐิ
Nó nó là nghiệp chướng từ tư tưởng ấy, thì tất cả mọi
มันไม่เรียกว่า ดื้อหรอก
ครับ
người đều
กรรม
ครับ
không gọi là không gọi là ương bướng đâu,
ถ้าอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าดื้อ
mà là nghiệp. Ở đây như thế này nó không phải là nghiệp, nó là nghiệp từ tư tưởng, không phải là
มันกรรมไงกรรมทางทิฏฐิ เฉยๆที่ว่ามัน
เป็นวิบาก
ไปศึกษาเยอะแล้วมันก็ เป็นมานะ
đi học nhiều thì thế nó trở thành bản ngã tư
ทิฏฐิเยอะ
แต่เขาก็ยอมรับด้วยเหตุผล
tưởng nhiều,
เป็นวิบาก
ทั้งหมด
แต่ว่าก็ยอมจำนนได้เหตุผลหมดแหละไม่ว่า
nó là nghiệp chướng. Nhưng mà khi mà chấp nhận cái xong nó
หลวงพ่อก็รู้แล้วก่อนจะมาคุยเนี่ย
Đường Pho biết rồi, trước khi nói chuyện Đường Pho nó biết
ว่าจะต้องเจอแบบนี้แหละ
là ta sẽ phải gặp cái kiểu này.
เออ ลองของบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เพลินว่าไม่มีของให้ลอง
Có cái, cái thứ để thử,
ถ้าเป็นคนทั่ว ไปเสียงดัง
nhưng mà con thì không có cái thứ để mà
ลั่นเลย
เออถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะไม่ยิ้มละ
อารมณ์ขึ้น <laughs> อารมณ์ขึ้น
ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะไม่ยิ้ม
Nếu như mà là tất cả mọi người như mọi người khắp nơi ấy, thì ta cũng không cười đâu.
ก็ลูกหลานนั่นแหละเป็นลูก หลานชั้นทิฏฐิ
Đều là con cháu của ta đấy, mà con cháu
ชั้นมานะทิฏฐิ
con cháu cái tầng bản ngã tư tưởng, con cháu nó có rất nhiều loại.
ลูกหลานมัน มีหลายประเภท ชั้นมานะทิฏฐิ
Cái đẳng cấp,
ชั้นตบะฌาน ญาณ
đẳng cấp của ta bạ tầng định tuệ,
ฤทธิ เดชอำนาจ
đẳng cấp của thần thông sức mạnh,
ชั้นเมตตา หลายหมู่หลายเหล่า
đẳng cấp của lòng từ, nó nhiều nhóm hội.
มันก็ต้องรู้ซะก่อนใช่ไหมหลวงพ่อต้องงั้นไอ้คน นั้นเป็นผู้หญิงนี่เป็นผู้ชาย
Cần phải biết
งั้นนะ
cần phải biết là người này là phụ nữ, người này là đàn ông này.
แล้วตัวอะไรที่ไปต้องรู้ ตัวอะไร
Cái tôi nào là cần phải đi biết, cái tôi nào đấy, đó là tham ái chồng biết, tham ái là tưởng chồng.
นั่นแหละตัณหาซ้อนรู้ โมหะซ้อนรู้
พวกทฤษฎีก็ต้องยกหลักการเนี่ย
ดีเลย เป็นหลักปากขี้เลน เสร็จ เดี๋ยวจะถอนหลักไปใส่เตาเลยเป็นฟืน
อ้างอ้างไปเรื่อยๆ
แต่มันไม่ใช่ปัญหานะลูกนะ ลูกหลาน เขายังมีอธิ วาสนาอยู่
Con cháu vẫn còn có phước
เขาก็ยอมรับหรอครับ
họ vẫn có phước báo thù thắng,
เขายังมีอธิ วาสนาของเขาอยู่
họ vẫn có phước báo thù thắng.
ไม่เท่าไหร่ โปรดได้โปรดได้ โอ้ มดแสดงแมนตัวน้อยท่านยังโปรดได้ เลยแต่ท่านมี
Kể cả loài con kiến nhỏ vẫn tế độ, ta có cái cách tế độ của ta.
วิธีโปรดของท่าน
ก็เหมือนสมัยพุทธกาลนะครับอาจารย์สนชัยอ่ะก็ยอมรับพุทธเจ้าแต่ว่าทิฏฐิไปหาไม่ได้นั่นเอง
แล้วเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อแผ่บารมีมาหาแกเรื่อยๆก็ลงละ
Rồi
ว่างล้าง เข้ามาเรื่อยๆ
cái ta mỗi khi ba la mật đến nó liên tục và sẽ sẽ giảm xuống, chứ không tư tưởng
หน่อย อืม
chỉ cần việc kết nối để không có nghĩ là chuyện
Cho nó
เราต้องโปรดให้หมดทุกศาสนา
Cần phải tế độ
อย่าไปรังเกียจอย่าไปแอนตี้ สรรพสัตว์เหมือนกันในสังสารวัฏ
đi ghét, đều là một chúng sinh ở
เรื่องศาสนาไม่ใช่สิ่งยึดติด
cái chuyện của tôn giáo không phải là cái dính
เอาแค่เคารพนับถือ พอไม่ว่าจะศาสนา
chỉ mỗi tôn trọng nhau là đủ, cho dù là cái tôn trọng cho dù là tôn giáo nào đi,
ไหนก็ตาม ใช่ให้มันเอาแค่นับถือซึ่งกันและกัน
chỉ mỗi là cái tôn trọng lẫn nhau thôi là đủ, như thế thì có thể hòa với nhau được hết.
พอแล้วมันก็ เข้ากันได้หมดแหละ คนมีศาสนาไม่มีศาสนา
Người có tôn giáo hay người không có tôn giáo,
ความยึดถือให้มัน เป็นอุปสรรค
cái sự chấp thủ ấy nó là cái sự chướng ngại, sự dính mắc nó là chướng ngại,
ความยึดติดมันเป็นอุปสรรค มันทำให้ปิดบัง
nó làm chặn
ความสว่างไส ว
sự tỏa sáng,
แล้วมันก็เป็นไปไปสร้างเส้นแบ่ง ด้วยทำให้เรา
và rồi nó tạo ra cái sự chia sẻ, nó làm cho chúng ta
เข้า กับ สิ่ง ต่างๆไม่ได้
hòa nhập những cái thứ đa dạng không được,
เออ เออมันเลยทำให้เราไปเข้า กับสรรพสิ่งไม่
nó làm cho chúng ta đi hòa vào mọi thứ, nó là cái giải phân cách.
ได้มันเป็นเส้นแบ่ง
แต่เขาก็มีความกล้าหาญนะครับ กล้าที่จะพูดกับหลวงพ่อได้
Làm
ก็ไม่บอกว่าลูกหลานแบบแต่มันชั้นที่
để có thể được những người sau như thế ta mới nói là con cháu, nhưng mà
โอ้กล้า บางทีพวก ทิฏฐิสูงๆนี่บางทีเขาเขาไม่กล้าพูดถามกับหลวงพ่อ
đẳng cấp
โอ้ยมานะทิฏฐิก็ต้องกล้าพูดอยู่แล้วต้องระบายวิบาก
phải là đôi khi
โดย เฉพาะอย่างยิ่งอยู่กับท่านนี่อั้นไม่ได้
để bảo có những người có bạn gái không không
อยู่กับท่านนี่ใครมี
hợp với ta mà ta
วิบากทั้งหลายก็ต้องพลั่งพลูออกต้องระบาย ออก
ai mà có nghiệp chướng cái gì ấy, <laughs> nó bùng ra, nó là cái tự nhiên,
มันเป็น ธรรมชาติเพราะของ ท่านหลุด พ้นช่วย
bởi vì của ta là giải thoát hết. Thì bất kể ai có nghiệp chướng nào trước mặt ta đều cũng ghìm ghìm giữ được,
ไม่ไม่ใช่ ใครไปอั้น วิบากตัวเอง เอาไว้เก็บ ขังเอาไว้ไม่ใช่
không phải là ai
ไม่ใช่ระบบขัง
ghìm nén nghiệp chướng mà nó không phải là cái hệ thống của giam cầm khổ,
เป็นระบบ ระบายทุกข์ออก
ห้าม
ใคร
mà nó là cái
ไม่ได้
มีวิบากเออห้ามไม่ได้เลย
hệ thống của ai có nghiệp chướng nào cấm không được, nghiêm cấm được.
ใครมี วิบากถ้ามาอยู่หน้าท่านต้องระบาย ออก
Ai là nghiệp chướng mà ở trước mặt ta ấy phải
วิบาก เรื่องไหนก็ตามที
đều bị khai ra hết. Cho dù là nghiệp chướng của cái nào thì nó sẽ tự lành.
มันจะเป็น เอง
<laughs> Trai
ใช่
traiเลย
ใช่เลย
ใช่เลย <laughs> สมัยไหนก็ตามที
สมัยไหนก็ตามที
<laughs>
ใช่เลย
ใช่เลย
ถ้าถ้าเขาเงียบไว้แล้วเขาไม่ถามวันนี้มันจะไม่จบเลย
มันจะจุกออก
กลับไปแล้วจะจะจะ ทุกข์อีกนานเลย
Ngài bảo Ngài bảo là
แต่พอ เขาถามแล้วมันจะหลุด
kiểu gì nó phải bung ra ấy, không thể kìm nén lại được trong lòng.
เวลา อย่าง น้อยถึงแม้มันจะมีกระแสความร้อนอยู่บ้าง แต่การที่ได้ระบายไอ้
Ít nhất ấy, thì nó có những cái cái cái, cái nóng, những cái
สิ่งที่มันร้อน กว่า
ครับ
ออก
thứ nó khai thông những cái nóng ra ấy, thì thì càng tốt.
มันก็ยังดี เห็นไหมระบายออกแล้วจะมี ความเล่าร้อน
Khi mà nó khai thông ra ấy, nó cũng có cái sự nóng thôi, nghiệp chướng của cái, nhưng mà cái thứ cũ ấy, nó
เป็น วิบากกรรม ของใหม่อยู่บ้าง แต่ว่าไอ้ของเก่ามัน ร้อนมากกว่า
เดี๋ยวมันจะเก็บไปคิดทีหลังเพราะว่า
nóng hơn.
เดี๋ยวเขาจะเก็บไปการกองที่หลัง
Rồi ta sẽ
วันนี้หลวงพ่อพูดเปิดใจไปเยอะไง
hôm nay ta nói để mở
ครับ
เออใน สิ่งที่เขาปิดอยู่อ่ะ
lòng ra rất nhiều cái thứ mà họ vẫn đang còn đóng lại, ta nói để mà mở mở ra cho họ.
หลวงพ่อ พูดเปิดพูดเปิดเขา เยอะไง อย่างเขาปฏิเสธ ศาสนาอื่นอย่างนั้นอย่าง
Ví dụ như là họ đi từ chối các cái tôn giáo khác như này như kia, nhưng mà có biết
นี้ เออรู้ไหม
ไม่ใช่
Nó không phải.
ท่านก็พูดเปิดไปเยอะ แล้วมันต้องเปิดให้
Ta nói ra mở to rất
หมดทุกศาสนา
chúng ta cần phải tế độ được tất cả mọi tôn giáo.
ในโลก องค์พุทธะเปิดหมดทุก
Đức Phật tế độ tất cả mọi tôn giáo, đây là cái điểm mà đây không mở
ศาสนาแหละ อืม
ประเด็นนี้สำคัญมากเลย
ใช่ประเด็นนี้ สำคัญมากมัน
Điểm này rất là quan trọng, điểm này rất là quan trọng.
จะทำให้สาวกไม่ทะเลาะกัน
Nó làm cho tứ chúng đệ tử Phật giáo không cãi nhau và cũng không đi cãi nhau với tôn giáo.
ไม่ไปทะเลาะ ศาสนาอื่น
Kiểu gì cũng nhớ không có ai nói.
หลวงพ่อก็ไปโปรดหมดแหละพุทธคริสต์อิสลาม
Được po tế độ hết, kể cả cái nhóm Hồi giáo, Ấn Độ giáo.
เขาเห็นเขาก็ชอบท่านนะ
Ta nhìn thấy họ không ai là không thích cả.
คำพูดของท่านเนี่ยมัน เป็นคำพูดที่คลาย
Cái lời nói của ta ấy là cái lời nói mà giải tỏa ra mọi cái nút thắt ở trong tâm hồn của mọi người,
เงื่อนปมในใจของคน เป็น คำพูดที่คลายปริศนา ของคน
là cái lời nói mà giải tỏa ra từ cái mọi cái sự
แล้วก็เป็นคำ พูดที่คลายอุปทานความยึดติดใน ใจของผู้คน
khủng hoảng ở trong mọi người, là cái lời nói mà giải tỏa ra mọi sự dính mắc ở trong tâm hồn của mọi người.
ท่านไม่ได้ไปประกาศศาสนา
Ta không đi tuyên thuyết về chân giáo,
ท่านไปประกาศสัจธรรม
về về tôn giáo, mà ta đi tuyên thuyết chân pháp, chứ không đi tuyên thuyết tôn giáo.
ครับ จากนั้นท่านซึมซาบเข้าไปได้ทุกรูปแบบของศาสนา
Vì thế mà ta có thể à, thâm nhập vào tất thảy mọi hình tướng của tôn giáo.
ท่านไม่ได้ยึดติดอยู่กับรูปแบบศาสนาหนึ่ง ศาสนาใด
Ta không đi dính mắc vào bất kể cái hình tướng của một tôn giáo nào hết.
โรงเรียนถอนใจ
แปล
ถ้าไม่เจอหลวงพ่อเนี่ยถ้าเป็น
ให้เรียนเมื่อกี้
Hả?
ถ้าถ้าถ้าเป็นพวก
เมื่อกี้แปลให้หลวงพ่อ
ทั่วๆไปนี่
Ừ.
เหมือนทะเลาะกันกับอาจารย์
เถียงกันไม่จบครับแบบนี้
ไม่ทะเลาะกัน
อะไรนะ
ถ้าเป็นทั่วๆไปจะเถียงกันไม่จบต้อนไม่จน
ทะเลาะกัน
แต่พอหลวงพ่อพูดแล้วเขาไปไปต่อไม่ได้
แต่ก็ต้องพูดแบบนั้นอ่ะ ได้ phải nói kiểu đấy.
อย่า
Không nói kiểu đấy, không nói thẳng cũng được.
ได้จะ
À,
ด้วย
ต้องพูดตรงrồi.
บึ้ม
Thầy coi thấy dòng dòng này toàn là Thiên Chúa giáo nhiều.
ท่านก็เห็นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ว่าท่านจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้แหละเออ
Lụcพ่อbảo Lụcพ่đã nhìn thấy từ đêm hôm qua là sẽ gặp cái tình huống như thế. Tải bẹp tới.
เออ แล้วก็ต้องคุยกันแบบพอดีพอดีแล้วก็หยุดมันจะเปล่าประโยชน์
Chúng ta sẽ chúng ta là chọn cái cách nói chuyện vừa đủ, nếu không thì nó
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวให้เจอกันใหม่
mất hiệu quả. Rồi sẽ gặp lại nhau.
อ้าวยังเหมือนเดิมอีกเหรอเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงอีกเหรอ
Gặp lại rồi đấy, nó vẫn không thay đổi.
วันเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย คุณยังไม่ผ่าน
Thời gian nó trôi qua rồi sao người vẫn chưa đi qua bản thân.
ตัวเองอีกเหรออย่าง นี้
<laughs>
เดี๋ยวจะอายตัว เอง
Rồi sẽ tự ngượng với bản thân mình.
หลวงพ่อบอกให้เขาไปศึกษาตัวเองให้หาคำตอบด้วยตัวเองตรัสรู้เอง
เออ
แล้วมันจะจบยังไง
ฮะ
ยิ่งคิดเองหาเองนี่ไปกันใหญ่เลย
กูพูดไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> รอก่อน
มึงรู้จักท่านน้อยไปเลย กูก็พูดไปงั้นแหละ
นี่ไปคิดเองหาเองไปกันใหญ่
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ มันจะปวดหัว มันถ้าไม่ได้ฟังบทสรุปจากท่านนะมันไปไม่เป็นหรอก มันจบไม่ได้หรอก พอมันเริ่มมันก็เลยแล้วพอมันเริ่มมันก็เลยแล้วพอมันเริ่มมันก็เลยแล้วพอเริ่มก็เลยเลยยิ่งขยันเริ่มยิ่งขยันเลย ไม่มีจังหวัดเลยที่ไหนพอมันอยู่หรอก
หลวงพ่อบอกให้ไปให้ไปตรัสรู้เองให้เธอไปคิดเอง
เลยตลอด เออ หงอยเลยเขาบอกแบบนี้หงอย เอาทำเอากู หงอยเลย
แล้วจะตรัสรู้ยังไง
เออ แค่นี้ก็ไปไม่เป็นแล้วงงแล้วหงอยแล้ว เศร้าแล้วอ้าวชิบหายแล้วกูจะไม่มีอาจารย์เลยเนี่ยอืม ไม่ต้องไปหาอาจารย์ที่ไหนหรอกเออตัวเองแหละบอกตัวเองสอนตัวเองอ้าวซวยแล้วกูจะไม่มีอาจารย์เลยเนี่ย
ใช่
ลำบากเลย
เหงาเลยหลวงพ่อเห็นอารมณ์เหงาเลย
ใช่ใช่
เห็นอารมณ์เหงาน้อยๆเลยแต่ก็ยังดันทุลัง
เออ ใช่
อืม
ใช่
อวดเก่ง ไม่อยากจะแย่เยอะจะแย่เยอะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวครั้งที่สามไม่ได้เจอ
เดี๋ยวจะไม่ได้เจอ กรรมจะบัง บอกว่าของท่านเนี่ยโปรดสัตว์เพื่ออนาคตไม่ได้แค่รอบเดียวสองรอบสามรอบชาติเดียวภพเดียว ก็แค่ไปดูว่า พูดยังไงเขาจะไม่วนพูดยังไงเขาวนเงี้ยพูดยังไงเขาคลายพูดยังไงเขาไม่คลายเงี้ยจะไปดูแค่นั้นแหละ ไปกลั่นกรองเองนะศึกษาเอง
แค่นี้ก็ยากแล้วครับ
แค่นี้ก็
ไม่รู้จะเอายังไงแล้ว
แค่นี้ก็ เอ๊ะนี่ตกลงนี่เราได้รับโจทย์อะไรมา
ยากเลย ฟังดูมันง่ายนะ
คือที่หลวงพ่อพูดไปทั้งหมดเนี่ยเขาจะเอาไป
เหมือน
ซึมซับแล้วในจิตใจ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ไอ้พวกเรียนเก่งๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วจำไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าได้ไปเปิดฟังซ้ำเนี่ยมันจะดีมากเลย
อาจจะเกินพอดีนะ
ตอนตอนฟังพ่อเทศที่ที่วัดนู้นตอนตอนกลางวันนะ แล้วไม่มีภาษาไทย ผมนั่งฟังข้างนอกรู้สึกว่า คนไทยได้ยินภาษาไทยมันโชคดี
อืม
เรามานั่งฟังอะไรที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดกันเลย
<laughs>
รู้สึกมันมีคุณค่าขึ้นในตอนฟังไม่รู้เรื่อง อีตอนฟังรู้เรื่องมันเหมือนเฉยๆ มันเหมือนเฉยๆ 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 มันเหมือนเฉย